ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชนวันนี้นำข้อคิดจิตใจ มาเรียนฝากท่านที่เคารพ ว่าด้วยเรื่องพิธีศพ ทำไมจบที่พระอภิธรรม นี่เป็นช่วงที่สองท่านที่เคารพครับ ก่อนอื่นอยากจะเรียนถึง สาระในช่วงที่หนึ่ง เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจนิดหนึ่งครับ ประเด็นที่บอกว่าพิธีศพทำไมจบที่พระอภิธรรมนั้น คราวที่แล้วนั้นได้พูดถึง แนวความคิด ว่าทำไมคนจึงทำพิธีสวดศพ ในการสวดศพนั้น ไฉนจึงเอาพระอภิธรรม มาสวดด้วย เริ่มแรกก็พูดถึงแนวคิดนี้ ชาวพุทธที่เป็นปุถุชน เรียนย้ำนะว่าชาวพุทธที่เป็นปุถุชนนะครับ น่าจะได้ แนวคิดอันนี้ เป็นการติดนิสัยมา ครั้งที่นับถือลัทธิพราหมณ์หรือว่าฮินดู เมื่อมานับถือพุทธศาสนาก็ ยังไม่อาจที่จะละแนวความคิดเดิม ก็มากราบนิมนต์พระสงฆ์ ให้ท่านได้ทำพิธีสวดเหมือนดังพวกพราหมณ์ที่สวดคัมภีร์ไตรเวทนะครับพระสงฆ์ก็ เห็นว่า พระอภิธรรมนี่แหละน่าจะเหมาะในการที่จะเอามาสวดในพิธีศพ ก็เหตุผลรายละเอียดท่านย้อนไปดูในตอนที่หนึ่งนะครับทีนี้ วันนี้ จะนำแก่นแท้ของพระอภิธรรมทั้ง ทั้งเจ็ดคัมภีร์เนี่ย เอามาเรียนฝากท่าน มาติดตามดูว่าสาระ หรือแก่นแท้ของพระอภิธรรมแต่ละคัมภีร์นี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอน เรื่องอะไร เป็นการสอน พูดคุยกับจิตวิญญาณผู้ตาย ส่งวิญญาณผู้ตายหรือเป็นการสอนเพื่อที่จะ ให้คนที่มาฟังนั่นแหละคนเป็นๆมีลมหายใจนี่แหละ ได้เข้าใจและนำไปปฏิบัติให้จงได้ มาดู ไปดูทีละ คัมภีร์ท่านที่เคารพครับ ท่านครับ ก่อนอื่นอยากจะ นำ ท่านผู้ชมผู้ฟังไปจดจำเกี่ยวกับชื่อคัมภีร์ก่อน <laughs> บางท่านเพียงแต่ได้ยินว่าคัมภีร์พระอภิธรรมพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ก็ เกิดสนใจและมา ท่องคาถาเพื่อเป็นการทวนความจำ จำได้นาน โบราณท่านเวลาท่านจะให้จำอะไรเนี่ยท่านมักจะใช้บทย่อๆอย่างคัมภีร์พระธรรมเจ็ดคัมภีร์เนี่ย ก็เอาเฉพาะชื่อของแต่คัมภีร์มาท่องจำจนขึ้นใจนะ เจ็ดคัมภีร์คัมภีร์แรก คือคัมภีร์ว่า ธรรมสังคณีใช้ตัวย่อว่า สัง คัมภีร์ที่สองคือคัมภีร์ที่มีชื่อว่าวิภังค์ ก็ใช้ตัวย่อว่าวิ นะ คัมภีร์ที่สามคือคัมภีร์ ธาตุกถาใช้ตัวย่อว่า ทา ธาตุกถาใช้ตัวย่อว่าทา คัมภีร์ที่สี่ คือคัมภีร์บุคคลบัญญัติ ใช้คำย่อว่าปุ คัมภีร์ที่ห้าคือคัมภีร์กถาวัตถุก็ใช้คำว่ากะ คัมภีร์ที่หกคือคัมภีร์ยมกหรือยมกะใช้คำว่ายะ คัมภีร์ที่เจ็ดคือคัมภีร์ปัฏฐานใช้คำว่าปะ ทีนี้เราก็มาจำง่ายๆเอาแต่อักษรตัวแรกของแต่ละคัมภีร์ <laughs> ใช้ตัวย่ออย่างนี้นะครับว่า จำให้ขึ้นใจไม่ต้องกลืนน้ำลายสังวิทาปุสังวิทาปุกะยะปะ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 ท่องอย่างนี้ขึ้นใจ มันจะจำชื่อคัมภีร์ได้ทั้งเจ็ดคัมภีร์ <laughs> อย่าไปถือเป็นของขลังซะล่ะ <laughs> เพราะบางคนเชื่อว่าถ้าต้องสังวิทาปุกะยะปะแล้วก็โอ้โหเป็นของลึกลับเป็นของอัศจรรย์เป็นของ <laughs> อิทธิปาฏิหาริย์ อันนี้มันก็กลายเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ซึ่งไม่ใช่หลักของพุทธศาสนา <laughs> นะเอาอันนี้จำตัวย่อก่อนสังวิทาปุกยะปะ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 ด้วยไม่ต้องหายใจ <laughs> จำ <laughs> ชื่อคัมภีร์ได้คัมภีร์ได้แล้วแต่แล้วมาดูใจความที่เป็น ตัวย่อนั้นมันจะหมายถึงอะไร แต่ละคัมภีร์นั้นแก่นแท้ของมันจะหยิบมาเฉพาะหัวใจมันนะคือแก่นแท้ของแต่ละคัมภีร์คัมภีร์แรกคือคัมภีร์ธรรมสังคณีคัมภีร์ธรรมสังคณีนี่เป็นคัมภีร์ที่กล่าวถึงการพูดถึงธรรมะ หมวดใหญ่ๆอยู่สามหมวด สามหมวดก็คือ หมวดที่เป็นกุศล หมวดที่เป็นอกุศล แล้วก็หมวดที่ ไม่ใช่ทั้งกุศลและไม่ใช่ทั้งอกุศลเรียกว่าอัพยากตะ อัพยากฤตอัพยากตะ นั่นนี่ หมวดที่สาม คือจิตของคนเราเนี่ย มันจะไป ข้องแวะอยู่ในธรรมะสามหมวดนี้บางครั้งมันก็คิดเป็นกุศลบางครั้งก็เป็นอกุศลบางครั้งก็ ไม่ใช่ว่า กุศลหรืออกุศลเป็นกลางๆจิตของคนเราจะไปข้องแวะหรือจะไปติดอยู่ในธรรมะสามหมวดนี้นี่คือใจความหลักของ คัมภีร์ธรรมสังคณีนะครับพระสงฆ์ท่านจะขึ้นต้น ง่ายๆบอกว่า <laughs> กุศลธรรมากุศลธรรมานี่แหละ ขึ้นต้นตัวนี้แหละกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาเนี่ยนี่ ท่านฟังคัมภีร์บทแรกพระสงฆ์ท่านจะขึ้นอย่างนี้แล้วก็ใจความ ย่อๆเป็นดังที่กับผมเรียนนั่นแหละครับที่คัมภีร์ที่หนึ่งครับทีนี้มาดู คัมภีร์ที่ที่สองครับคือคัมภีร์วิภังค์ใช้ตัวย่อกันว่าวินะครับ วิภังค์คัมภีร์วิภังค์แปลว่า บทที่ว่าด้วยการ วิเคราะห์หรือจำแนกแยกแยะ เรื่องของ ขันธ์ เจาะเรื่องของขันธ์ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยคัมภีร์นี้ อยากจะเรียนว่า เป็นคัมภีร์ที่เป็นแก่นแท้ พระองค์ทรงสอนเรื่อง ขันธ์ห้าเนี่ย ถือเป็นคัมภีร์หรือว่าเป็นคำสอนที่สอนมากที่สุดถึงกับจัดเป็นพหุลานุสาสนี ท่านที่เคยทำวัดท่านจะพูดเรื่องตรงนี้มากทีเดียว เรื่องของขันธ์ห้าเนี่ยครับรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยงเนี่ย รูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาไม่ใช่ตัวตนเนี่ยสังขารไม่ใช่ตัวตนเนี่ยวิญญาณไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ย ท่านที่เข้าวัดสวดมนต์ จะต้องขึ้นใจ เพราะฉะนั้น ในคัมภีร์วิภังค์เนี่ยจึงเป็นการ วิเคราะห์หรือแยก ขันธ์เนี่ยออกเป็นขันขันเนี่ย ถือเป็นหลักสำคัญยิ่ง สำหรับ นักศึกษา ทั้งปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทคัมภีร์วิภังค์เนี่ย ถือเป็นหัวใจหลักของการปฏิบัติพุทธธรรม ใช่ครับนี่คือจันแท้ของคัมภีร์วิภังค์ครับ มาถึงคัมภีร์ที่สามคือคัมภีร์ธาตุกถาเรียกตัวย่อว่าธาธาตุกถาธาตุ อ่านเรียกว่ายังว่าธาตุกถา คัมภีร์นี้จะเป็นการสงเคราะห์ เป็นการสงเคราะห์ หัวข้อธรรม ถ้ามาถึงคัมภีร์นี้พระสงฆ์ท่านจะขึ้นต้นว่าสังฆโหสังฆโห ถ้าว่าสังฆโหสังฆโหหมายถึงเป็นธรรมะหมวดนี้แหละ คัมภีร์หมวดที่สามเนี่ยนั่นคือคัมภีร์ธาตุกถานะครับคัมภีร์นี้จะเป็นการกล่าวถึงการสงเคราะห์ สงเคราะห์ สงเคราะห์คือการเอาธรรมะตัวนี้เข้าในข้อนี้เอาธรรมะข้อนี้เข้าในข้อนี้เอาข้อนี้เข้าในข้อนี้เรียกว่าสงเคราะห์อย่างตัวอย่างเช่น ท่านพูดถึงการสงเคราะห์ว่าด้วยขันธ์อายตนะและก็ธาตุนะครับถ้าเป็นการสงเคราะห์เรื่องของขันธ์นะ ถ้าเป็นการสงเคราะห์เรื่องของสังขารขันธ์ ขันธ์ก็เมื่อกี้ก็เรียนแล้วว่ามันมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถ้าพูดถึงการสงเคราะห์เกี่ยวกับสังขารขันธ์ถ้าสงเคราะห์เข้าใน อายตนะ ถ้าสงเคราะห์สังขารขันธ์เนี่ยเข้าใน อายตนะก็จะเรียกกันว่าธรรมายตนะอย่างนี้เป็นต้น <laughs> ธรรมายตนะมันเป็นการสร้างคำแบบบาลีนะครับนี่แหละ คนนี้เป็นเรื่องของการ สงเคราะห์ ธรรมะเข้าด้วยกันล้วนๆนะครับแต่เราครับ ท่านที่ฟังจำเป็นจะต้องเข้าใจคำภาษาบาลีและเข้าใจคำแปลด้วยจึงจะสามารถจับใจความได้ครับนี่คือสาระของคัมภีร์ธาตุกถาครับ
ใจความสำคัญของคัมภีร์ที่สี่ คัมภีร์ที่สี่คือคัมภีร์บุคคลบัญญัติหรือเรียกว่า บุคละบัญญัติอย่างนี้ก็ได้นะครับเรียงพยางค์ว่าบุคละนะ ถ้าไม่เรียงพยางค์ก็อ่านว่าบุคคลบัญญัตินี่คัมภีร์ที่สี่นี่ ใช้ตัวย่อว่าปุนะฮะเป็นคัมภีร์ที่สี่นะครับตัวย่อว่าปุนะครับ คำว่าบุคคลบัญญัตินั้นคัมภีร์นี้ สำคัญคำว่าบัญญัตินะ <laughs> บัญญัติก็คือการสมมุติ ภาษาในโลกนี้ไม่ว่าเป็นภาษาของชนชาติใดๆล้วนแต่เป็นการสมมุติทั้งสิ้นมนุษย์เป็นคนฉลาด สมมุติทุกอย่าง ให้มีชื่อเสียงเรียงนามไปหมดไม่มีอะไรไม่มีชื่อนะครับ ตั้งแต่มดแมลงขึ้นมามีชื่อไปหมด เพราะฉะนั้นการบัญญัติในคัมภีร์ที่สี่นี่ก็ มีอยู่สองประเภทคือบัญญัติหัวข้อธรรมชื่อธรรมะแล้วก็บัญญัติบุคคล นะครับ ในคัมภีร์นี้ท่านจะขึ้นต้นว่าท่านจะขึ้นต้นว่าชะบัญญัติโยขันธบัญญัติอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นบทขึ้นต้นของคัมภีร์ที่สี่เป็นการบัญญัติอยู่สองประเภทใหญ่ๆ อันดับแรกเป็นบัญญัติชื่อธรรมะนะเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่าภาษาทุกอย่างล้วนแต่เกิดจากการสมมุติคือการบัญญัติบัญญัติธรรมะก็เช่นบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของ ขันธ์ห้าเรื่องไอ้นะสิบสองเรื่องของธาตุสิบแปดอย่างนี้เป็นต้น ชื่อขันธ์ชื่ออายตนะชื่อธาตุล้วนแต่เป็นคำพูดเป็นภาษาเป็นคำบัญญัติ นะครับนอกจากบัญญัติหัวข้อธรรมะแล้วก็ไปบัญญัติเกี่ยวกับบุคคล ในคัมภีร์นี้จะบัญญัติเกี่ยวกับบุคคลผู้ที่ปฏิบัติธรรมะ ผู้ที่ศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วจิตใจ เข้าถึงธรรมะในระดับไหนก็จะบัญญัติบุคคลเป็นชั้นๆไปที่ลดละกิเลส หมดความยึดมั่นในอัตตาไม่ยึดมั่นในตัวตนในของตน เป็นคนที่พ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงท่านก็บัญญัติว่าเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือใจความสำคัญของคัมภีร์ที่สี่ท่านที่เคารพครับ
ครับเพื่อไม่ให้คลิปช่วงที่สองนี่ยาวเกินไปก็อยากจะเรียนท่านที่เคารพว่า คัมภีร์ที่หนึ่งถึงคัมภีร์ที่สี่นั้นเป็นคัมภีร์ที่กล่าวถึงหลักที่เป็นหัวใจของพระอภิธรรมนะครับซึ่งคัมภีร์ที่หนึ่งคือคัมภีร์ธรรมสังคณีนั้น ได้กล่าวถึงธรรมะสามหมวดใหญ่ๆได้แก่ธรรมะที่เป็นกุศลอกุศลและอัพยากตะหรือธรรมะที่เป็นกลางๆส่วนคัมภีร์ที่สองคือคัมภีร์วิภังค์คัมภีร์นี้ถือเป็นพหุลานุสาสนีที่ผู้ปฏิบัติธรรมจะพึงนำไปพินิจพิเคราะห์เพื่อให้ถึงแก่นแท้ของ สังขารซึ่งประกอบด้วยขันธ์ทั้งห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นแก่นแท้ของคัมภีร์วิภังค์ส่วนคัมภีร์ที่สามคือคัมภีร์ธาตุกถา คัมภีร์ที่สามซึ่งเป็นคัมภีร์ธาตุกถาเนี่ยครับซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วยการสงเคราะห์ธรรมะหมวดต่างๆไม่ว่าจะเป็นขันธ์ธาตุอายตนะ อันนี้เป็นการสงเคราะห์หัวข้อธรรมเหล่านี้ นี่เป็นหลักสำคัญของคัมภีร์ที่สามส่วนคัมภีร์ที่สี่คือคัมภีร์ บุคคลบัญญัติหรือบุคคลบัญญัติอันนั้นว่าด้วยการสมมุติ เริ่มด้วยการสมมุติหัวข้อธรรมต่างๆนะครับจากนั้นก็สมมุติว่าเรื่องของบุคคลผู้ปฏิบัติธรรมถ้าเอาชนะกิเลสได้ท่านก็เรียกบุคคลนั้นว่าเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เป็นต้นนี่คือแก่นแท้ที่สำ นี่คือแก่นแท้ที่เป็นหัวหลักหัวใจสำคัญของคัมภีร์อภิธรรมตั้งแต่คัมภีร์ที่หนึ่งถึงคัมภีร์ที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงต่อไปจะเป็นช่วงที่สามก็จะนำเสนอแก่นแท้หรือคัมภีร์อภิธรรม ตั้งแต่คัมภีร์ที่ห้า หกแล้วก็เจ็ดติดตามชมต่อไปครับขอบคุณมากครับ